เดี๋ยวครูไล่ตามชื่อเฟซนะครับ อภิชาติครับ โอ้ปากกาเสีย แป๊บนึงนะ
ไอ้ไฟล์ที่ว่านิเทศแผนนี่
อ้อมนี่คือใครเนี่ยนิรารัตน์ปะ
ไฟล์ที่นิเทศแผน
ใช่ไหมโอเค นิรารัตน์
ว่าเช็คเครื่องหมายถูกว่าครูก็ส่งไปแล้วอะ
ถัดไปแอนนี่ ถัดไปกนกวรรณ
พี่จะไลฟ์สดเหรอ
กนกวรรณครับ
คือมอบหมายงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พี่เข้า
กนกวรรณอยู่หรือเปล่า
พี่
อลิสา
พี่อยู่ไหนตอนเนี้ยพี่จะอยู่บ้าน
โอเคครับ เฮ้ยตามรายชื่อดีกว่า <laughs> อ่านยาก สุรพงษ์ครับ
เฟซใช่ไหม
โอเค พุทธิพงศ์ครับ พุทธิพงศ์
เออพี่ก็อันดับแรก
มีใครรู้ไหมว่าเพื่อนหายไปไหน
พี่ คลิกตรง
ไปไหนเอ่ย ทราบไหม
เออเข้าไปใน
อ่ะไม่
พี่อะค่ะ
โอเคสุรเชษฐ์ครับ
ตรงสามขีดอะ ขีดสามขีด
ชวนกรครับ
เตือนอะ ข้างรูปกระดิ่ง แล้วก็คลิกไป
อ๋อชวนกรไม่เสีย <laughs> ตายแล้ว ธนพล
เออไม่ใช่ข้างรูปคนถัดมาจากรูปคนอะ
ธนพลครับ
มันจะมีรูปคนรูปกระดิ่งใช่ไหม
ธนพลอยู่ไหมเอ่ย
มีขีดสามขีด คลิกไปตรงขีดสามขีด
ธนพลครูไม่เห็น
ไหม
อ่ะ ไม่เป็นไร พร้อมพลครับ
ไม่ใช่ออกจากระบบ เออพี่คลิกเข้าไป
นพพลครับ นพพลมาไหมครับ
พอคลิกเข้าคำว่ากลุ่มแล้วพี่เห็น
เบญจรัตน์ครับ เพชรดาครับ จิรนันท์ครับ
เออนั่นแหละ
ธนพรครับ โอเคธิดาพร
พี่จะเข้ากลุ่มใหม่หรือ
ธิดาพรครับ
มออะไร
สมัชยา มีใครอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย
พี่ก็คัดลอกอันที่เขาให้
ถึงว่าเสียงมันสะท้อนสะท้อน สุภาตา มาค่ะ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 
ไหนพี่ขอ
อลิสา
มามามาอยู่นี่แหละพักอยู่
สศิวิมล กมลรัตน์
ขั้นตอนปุ๊บเดี๋ยวพี่ไปห้องแล้วกัน
จุฑามาศ
คำสั่งอะมา
ชนิการ
ไอ้นั่นเอา อืมลบหัวมันออก
นลินทร์
แล้วก็ทำเป็นบัญชี
พัชรพันธ์
นามสกุลพี่ทำอะไร
นิเทศ
พัชรพันธ์ครับ
นิเทศศาสตร์
ตัวมีนามสกุลใช่ไหม
ภริตา
เนี่ยอ๋อไอ้เป้งอะตัวเองไม่ส่งแต่ตัวนิเทศส่ง
ปนัดดา
ยูเซฟยังไม่ได้ส่ง
ส่งเลยเดี๋ยวพี่มาส่ง
ภัทรพร
กระดาษไม่พอนะ
โอ้โห
ภัทรพรครับ
เปลี่ยนทุกปีทุกเทอม ก็อยู่มา2 ปีก็สอนวิชาเดียวกัน
เอามันต้องเปลี่ยนไหมพี่
สาวิตรีครับ
เวลาเทคนิคในการเขียนแผนมันอยากให้ละเมิดการศึกษา
สาวิตรีครับ
ที่นี่ตรงไหนให้ระบุ
สุพรรณี
ศึกษาเลยหัวแผนนะ
แผนมันก็ต้องพัฒนาทุกปีสิพี่
เปลี่ยนแค่หน้าปก
สุพิชา
พัฒนาหนูก็ไปพัฒนาตรงบันทึกการสอนหรือว่าจะเพิ่มตรงไหนหนูก็เพิ่ม
เยาวลักษณ์
หนูไม่ได้บอกที่นี่ไปหา
โอเคอุ้ยมาเยอะเว้ย
เราไม่ได้
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเช็คชื่อเสร็จละ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปในส่วนของ เรื่องล่าสุดที่เราเรียนกันจำได้ไหมเรื่องอะไร
แต่ว่าพี่ไม่ได้สอนวิชาเดียวสักที เอาตรงๆนะ
ในวิชาฟิสิกส์
อันนี้
จำได้ไหม สนามอะไรไฟฟ้าไฟฟ้า ถูกต้องถูกเอ้ยโอ้โห อุตส่าห์ใบ้สนามไฟฟ้าไปแม่เหล็กไฟฟ้า
หนักเลย
โอเคครับเช็คแล้วได้ยินเสียงอยู่ ครับ
มันคืออะไร
ดีดีควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนกัน <laughs> อะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใคร พร้อมพลใช่ไหม ไปไหนนะ โอเคครับเดี๋ยวครูจะส่งคลิปใน YouTube ให้นะครับให้พวกเราเข้าไปทำแบบฝึกหัดในนั้น เนาะเราก็ไปตามดู
อะไรอ่ะ
วีส่งคลิป
ว่าไป
อ่ะ โอเคเนาะ
ไหม วี
ก็เดี๋ยวครูจะไปโพสต์ในกลุ่ม5/1เหมือนเดิมในเฟซนะครับใน Facebook เนาะเราก็ เวลาทำส่งนะครับก็ ถ่ายรูปส่งใต้คอมเมนต์เหมือนเดิม โอเคนะ
อาจารย์พิมพ์มาด้วยได้ไหมคะพิมพ์ไม่ค่อยได้
ได้ได้ได้เสียงเบาเหรอ เสียงเบาไหม ฮัลโหล <laughs> ดังใช่ไหมดังอยู่นะ โอเค เดี๋ยวครูจะ พิมพ์ไว้ในแชทกลุ่มด้วยนะครับ เราก็เข้าไปดู เนาะ ทั้งในแชทกลุ่ม ทั้งใน เฟซกลุ่มนะครับ โอเคเนาะ ครับ อ่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีกี่โมง 11:20ไหม หรือจะไม่เจอแล้ว
ไม่เจอ
ยังไงดี
ไม่เจอแล้ว
เอางี้ ใครที่เข้าไปดูคลิปใน YouTube แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เอาไว้ด้วยนะครับ โอเคนะ
เห็นไหม
ครับ
ยังไม่มา
ครับว่า ครับ